แต่ไก่ขนาด
รักรักช่วยเริงสิ
ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร แต่แรงลมนี่มันอัดเยอะกว่าเดิมอะเนาะ
แต่มันก็ขึ้นอยู่กับน้ำที่ใส่ตัวว่าแบบ ใส่ไปเยอะก่อน
ครับ อีกรอบดิ เปียกหมดเลย <laughs> ก็ปล่อยตรงนี้จะไปยืนที่ไหนได้ล่ะมันต้องเลงด้วยไง
น่าสงสารมาก แล้วคนที่ปล่อยอ่ะเด็กอ่ะ อย่าง
จะอัดเท่าไหร่อ่ะครั้งเนี้ยครูเริง
น่าจะสัก50นี่แหละ
อ่ะอัด50นะคะ ดูคนให้กำลังใจก่อน ตึ้งตึ้ง ตึ้ง ตึ้ง
แล้วน้ำ
หรือว่ารอบแรกเราอัด60 40ไม่ใช่เหรอ
ตะกี้สี่ รอบที่สอง 50ค่ะรอบแรก40คุณเรืองบอกอ่ะ
เมื่อกี้ 50
ตรงนี้ค่ะ เนี่ยรัศมี ได้ก่อน
เมื่อกี้อัดเท่าไหร่นะครูเริง
60แล้วเนี่ย
60 อ่ะอันนี้ 60
อันนี้ 60ตะกี้ 50ค่ะพี่
อีกรอบนี้ มาอยู่ใกล้ๆกันสิ
โอ้ ไกลมากเลยอ่ะ
แต่เราเล็งไม่ตรงเมื่อกี้
ไม่ตรง ตรงเป้าที่สุดไงใครใกล้เป้าที่สุดหนูได้เอาไก่ที่สุดไง
ฮะ
ประมาณ80 เมตรได้นะคะ
ทำไมจำไม่ได้ เดี๋ยวมั่ว ฮะ
เอาอีกรอบหนึ่งอ่ะ
กวนประสาทติ่งติ่ง
<laughs>
ทำไมใจมึงต้องแบบ
มันต้องมีคนไปช่วยดูตรงโน้นอะว่าถ้า60เนี่ยมันตกตรงนั้น
เดี๋ยวดูไปดูให้
อ๋อ
โอ้ยมันจะโดนหัวหนูพี่รักไปด้วยกันนี่
หาแนวร่วม
เจ้าเจ้าเจ้า